ถ้าเจ้ให้พรได้หนึ่งข้อ คือเจ๊จะเนรมิตให้มีโชว์เก๋ๆหน้าจอ Shaker สาวๆหนุ่มๆแถวเนี้ย อยากจะดูโชว์ของใครนะ
ผมอยากเห็นน้องผมครับธนนท์ครับ โชว์บนจอ Shaker Screen ครับแบบโชว์เต้นอะไรเงี้ย โชว์เต้นบิยอนเซ่อะไรเงี้ยผมคงช็อกอะครับคงแบบ
เจมมาอะไรกัน <laughs> ส่วนตัวมากๆชอบค่ะชอบก็ดูละครแล้วก็ติดตามเคยเห็นคลิปก็ร้องเพลงเพราะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเห็นศิลปินไทยที่เจ๋งๆหลายๆคนพี่สแตมแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ อยากเห็นพี่ปูโชว์สดเพราะพี่ปูโชว์สดค่อนข้างแจ๋วมากรู้สึกเป็นสุขทุกครั้งที่ได้ดูเขาเล่นสด
จัดไปอย่าให้เสีย <laughs> แล้วถ้าเจอศิลปินที่ชอบกำลังทำโชว์เก๋ๆอยู่ พวกนางจะกรี๊ดกราดกันขนาดไหนนะ
ถ้าเห็นนนท์กำลังเต้นท่าบิยอนเซ่เหรอครับผมคงแบบผมคงช็อกอะครับคงแบบ
ถ้าเป็นตามความจริงเลยก็จะพยายามนิ่งที่สุดให้เขาแบบ ฉันไม่ก็ไม่สนใจอะไรขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยก็จะแบบ <laughs> แต่ในใจนี่แบบว่า <laughs> ไปแล้วอะไรเงี้ย
ถ้ากรี๊ดเหรอครับจริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่คนกรี๊ดกราร์ดอะไรหรอกแต่ ก็นิดนึงนะครับ
ไอ้น่ารักอ่ะ